กระต่ายเทมปุระของอร่อยต้อนรับปี 2566 เมนูนี้เป็นมันบดชุบแป้งทอด ยัดด้วยกุ้งอีกที ออกมาน่ารักตะมุตะมิ เหมือนหูกระต่ายเลย แถมยังอร่อยด้วยนะ
Wake up, honey, I'll make you breakfast. Fresh coffee and
นำมันฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
a new day is
นำขึ้นนึ่ง 10-15 นาที จนสุกนิ่มดี
fun stuff to do. Let's go to the zoo.
ระหว่างรอนึ่งมันฝรั่ง นำกุ้งมาหมักปรุงรสด้วยเหล้าจีน เกลือป่น ขิงและต้นหอม
Let's make the day a barrel of fun.
คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ 10-15 นาที เมื่อมันฝรั่งสุกนำมาบดให้ละเอียด ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยป่นเล็กน้อย ตักมันฝรั่งประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แผ่ออกเล็กน้อย นำกุ้งคลุกแป้งอเนกประสงค์ เสร็จแล้ววางลงไป ปั้นให้เป็นทรงกลม โชว์หางกุ้งไว้
Any of that
นำมันฝรั่งที่ปั้นมาคลุกกับแป้งอเนกประสงค์ ไข่ไก่ และเกล็ดขนมปัง นำลงทอดในกระทะน้ำมันร้อนๆ ทอดให้สีเหลืองกรอบ นำขึ้นสะเด็ดน้ำมัน
Pride in never working a day. Can't see the use of
จัดใส่จานเสิร์ฟทานคู่กับวาซาบิมายองเนสและซอสมะเขือเทศ นี่ครับกระต่ายเทมปุระของเราข้างในเป็นมันบดฉ่ำๆ กินแล้วละลาย ข้างนอกกรอบ แถมข้างในยังมีกุ้งให้เคี้ยวเพลินๆ จะจิ้มซอสมะเขือ หรือวาซาบิมาโยก็อร่อยไม่แพ้กัน ลองทำตามกันนะ